และเทพยดาทั้งหลาย
และเทพยดาทั้งหลาย
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
ได้โปรดคุ้มครองรักษา
อัฐิและอังคาร
อัฐิและอังคาร
ของคุณปั้นวรรณพินิจ
ของคุณปั้นวรรณพินิจ
ผู้วายชนม์
ผู้วายชนม์
และขอได้โปรดอนุโมทนา
และขอได้โปรดอนุโมทนา
ดลบันดาล
ดลบันดาล
ให้ดวงวิญญาณ
ให้ดวงวิญญาณ
ของคุณปั้นวรรณพินิจ
ของคุณปั้นวรรณพินิจ
ผู้วายชนม์
ผู้วายชนม์
จงไปสู่สุคติ
จงไปสู่สุคติ
ในสัมปรายภพ
ในสัมปรายภพ
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ประสบสุขในทิพยวิมาน
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
ชั่วนิจนิรันดร์กาลเทอญ
ลำดับต่อไปนะครับ เราจะกล่าวคำขอซื้อที่ผู้วายชนม์นะครับ ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ขอเชิญเทพยดา ในมหาชลธี ได้โปรดฟังวจีของปวงข้า ขอท่านจงเมตตา อนุญาตอุทกสถาน เป็นที่สถิตอัฐิและอังคาร ของคุณปั้นวรรณพินิจ ผู้วายชนม์ ในพื้นสมุทรมณฑลนี้ ด้วยเทอญ สาธุ